อันนี้เป็นตัว PAJARO 2.4 นะคะปี 2019 เนี่ยดูการใส่กันนะจริงๆมันก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับ 2.4 เนาะอันนี้ก็คือท่อยางกรองนะคะ ถ้าอยากให้ถอดง่ายนะผมอยากให้ออกเอาออกมาทั้งเส้นเลยนะ ถอดแคมออกนะคะอันนี้นะคะ ยกขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ใส่เข้าไปแล้วนะคะ อุปกรณ์นะคะจะมีรหัสต่ออยู่นะคะ นี่คือตัวอย่างนะ แค่ตัวอย่างนะคะ จริงๆมันจะแบบตามขนาดไซส์เลยเอาด้านปลายแหลมบีบสวมเข้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นรหัส W นะคะ เอาด้านปลายแหลมบีบสวมเข้าอุปกรณ์จะมีขอบค่ะใส่เข้าไปก็จะมีขอบแล้วล็อกเข้าไปพอดีนะคะ แล้วท่อพวกนี้มันเป็นท่อโค้งแล้วก็เป็นหยักนะคะ แล้วคอตรงนี้เล็กกว่านะ มันจะเคลื่อนตัวนะคะ เข้าไม่ได้ ตรงนี้ขอเข้าคอยโค้งเนาะนะคะ ปากมันเล็กลงนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าอุปกรณ์มันเคลื่อนตัวไม่ได้นะคะ แล้วก็มาในฝั่งกรองเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นขาอินเตอร์ เนี่ยนี่ขาอินเตอร์เห็นไหมคะเราถอดท่อยางออก มันก็คือท่อยางเนี่ยแหละเส้นใหญ่เนี่ยค่ะนะคะ ถอดท่อยางออกนะคะ เราก็จะเจอขาเหล็กเนี่ยสีดำนะ เอาด้านปลายแหลมอุปกรณ์สวมเข้าไปจะเป็นตัวเล็กนะคะเนี่ยด้านปลายแหลมบีบสวมเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสตัว F นะคะ แต่ถ้าตัวเนี้ยถ้ารถใหม่หรือรถเก่าปีมากมายบางทีรถเราไม่เคยถอดเรือมันจะถอดยาก ถ้าลูกค้าลองแล้วหลายๆรอบมันก็ยังไม่ออกให้ถอดคอบนนะคะ ให้ถอดคอบนของเส้นนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเส้นเดียวกันนี่แหละถ้าเราถอดคอล่างไม่ออกให้เราดึงคอบนออกก็ได้แล้วเอาอุปกรณ์สวมเข้าไปในท่อยางนี้แทน มันจะไปทางทิศทางเดียวกันอากาศอ่ะเนี่ยดึงท่อยางเส้นนี้ออกมาถ้าดึงคอล่างไม่ออกดึงแล้วพยายามแล้วให้คลายแคมแล้วใส่ตรงปากนี้ได้นะคะ อุปกรณ์รหัสเดียวกันนี่แหละเอาใส่ทางนี้ได้ปากท่อยางเนี่ยออกไปแหลมอุปกรณ์สวมเข้าไปตรงปากท่อยางนี้เลยแล้วก็ประกอบกับถ้ามันพยายามแล้วดึงไม่ออก ก็คือมันไปในทางเดียวกันลูกค้าไม่ต้องคิดมากนะคะมันคือทางอากาศไปทางเดียวกัน แล้วก็จะไปทางฝั่งแบตเตอรี่เลยนะคะฝั่งแบตเตอรี่คือตัวที่3แล้วนะรุ่นนี้จะได้4ตัวที่ผมบอกเลย พอมาฝั่งแบตเนี่ยอันนี้ก็คือขาอินเตอร์ขาออกนะคะ เราจะใส่ลิ้นเร่งอยู่ข้างในนะคะนะคะลิ้นเร่งอยู่ข้างใน ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสตัว JZ หรือ FB ก็ได้เห็นไหมลิ้นปีกเปิดสุดอยู่นะคะยังมีความห่างเห็นไหมคะบางคนบอกว่าพี่ปุ๋มไม่มีปัญหาแน่นะผมบอกเลยว่า 24 25 ดีเซลรหัสเดียวกัน ถ้ามันโดนลิ้นปีกมันโดนทุกคันขายมาหลายปีแล้ว10 ปี 15 ปี 20 ปีตอนนี้32 ปีแล้วก็รหัสนี้เห็นไหมคะจะตัวรหัส JZ หรือ FB ก็คือใส่ได้เลยไม่โดนลิ้นปีกเพราะเขาเอาแบบมาแล้วเป็นตัวสั้นนะคะบางคนบอกพี่ปุ๋มห่างนิดเดียวเองไม่โดนค่ะนะคะนี่คือลิ้นปีกเปิดสุดแล้วนะคะเอาด้านปลายแหลมบีบสวมเข้าไปได้เลยนะคะตัวรหัส FB หรือ JZ ได้เลยนี่คือลิ้นปีกผีเสื้อนะคะทุกอย่างแล้วประกอบกับเหมือนเดิมค่ะแล้วก็วอร์มเครื่องไล่ควันได้เลย อันนี้นะคะก็ใส่เหมือนเดิมนะคะเหมือนเครื่อง 0.4 เครื่อง 2.4 ตัวอื่นๆแหละแล้วจริงๆจะบอกทุกคนว่า 2.4 2.5 มันเหมือนกันเด้เลยเครื่อง
2.5มันตัวเก่า
เครื่องเหมือนกันจริงๆมันเครื่องเหมือนกันมันแค่เปลี่ยน body นะคะแล้วก็เครื่อง 2.4 กระปุกน้ำมันมันจะมาอยู่ฝั่งแบตแต่ถ้าเครื่อง 2.5 ไอ้กระปุกน้ำมันพักสีเหลืองเนี่ยมันจะมาอยู่ฝั่งกรองนะคะแค่นั้นเลยแต่จริงๆอะใส่เนี่ยที่คือที่ผมทำคลิปให้นี่คือให้เราจะเลือกจุดที่ให้ลูกค้าซื้อใส่ง่ายนะคะบางคนบอกเอ๊ะทำไมมันต่างกันยังไงนะคะระหว่าง 2.4 กับ 2.5 ดีเซลจริงๆมันเครื่องเดียวกันนะคะผมแค่เลือกจุดที่ใส่ง่ายให้กับลูกค้าที่สามารถซื้อไปใส่เองได้เนาะเรามาคู่มือการวอร์มเครื่องไล่ควันจะมีอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะ จะ24 25รถดีเซลซื้อไปแล้ววอร์มเครื่องไล่ควันได้เลยในกล่องจะมีวิธีการวอร์มเครื่องไล่ควันให้นะคะแล้วก็วิธีการแตะเหยียบใช้นะคะของจะไปตรงรถตรงรุ่นแล้วก็จำนวนตัวการใส่จะต่างกันตามทรงเครื่องนะรถเก๋งสามารถจะใส่2ตัวราคาตัวละ600 บาทนะคะอันนี้ก็คือ P-SAVE Super Turbo ค่ะอยากให้รถของเราหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นนะคะช่วยลดควันดำแล้วก็ช่วยให้ตีนต้นตีนปลายมาดีนะคะช่วยหายอืดหายตื้อหายสั่นลดความร้อนให้กับเครื่องใส่ P-SAVE ได้เลย P-SAVE Super Turbo ติดตั้งระบบหัวฉีดดีเซลและเบนซินจำนวนตัวการติดตั้งการใส่แตกต่างกันตามลักษณะของทรงเครื่องยนต์ตามทรงท่อ ท่อไม่เดิมท่อสแตนเลสใส่ได้ ติดกล่องอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นมาติดใช้ร่วมควบคู่ได้ เพราะคนละหลักการกัน P-SAVE Super Turbo เป็นหลักการเกลียวอากาศเพิ่มอากาศ รถต้องใช้อากาศกับน้ำมันผสมตัวแล้วจุดระเบิดกันอยู่แล้ว เราแค่เพิ่มอากาศทำให้รถของคุณหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นช่วยลดควันดำตีนต้นมาไปไหลลื่นหายดึงหายหน่วง กดแล้วไปตามเท้า เอาเท้าจากเบรกเอาเท้าจากคลัตช์รถไหลเองได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังและไหลเร็วด้วย สามารถกดติดตามผลงานเราได้ทั้งในเพจร้านและช่อง YouTube และในช่อง TikTok ผลิตจำหน่ายมา 32 ปี มีสาขา 26 สาขา รับติดตั้งและจัดส่ง สามารถติดสวมเองได้ มีคลิปวิดีโอสอนแนะนำแทบจะทุกรถทุกรุ่นแล้วเลย P-SAVE Super Turbo